ใช่ที่เราไปห่อใหม่ไป
อืม
ห่อใหม่มากเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกนิสา ขอโทษขออภัยค่ะเลิฟหนึ่งขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ น้องสะเดาสวัสดีค่ะนิสาจากน้องสะเดาค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเทียมเทียม จ้า ทุกทุกคนรอบ ห้องนะจ้าพี่อ้อย ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเทียมเทียมค่ะ เทียมเทียมคนสวยดีครับ จากน้องสะดาวค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะน้องสาว ขอบคุณนะคะน้อง สาวเพียนเพียนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องนิด ไอเดียทำกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องนิดนะคะ เลิฟสี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มื้อนี้ฮ้อนแล้วค่ะ อากาศฮ้อนค่ะน้องนิดมื้อนี้ ร้อนร้อนแล้วค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะกำลังใจ ของทุกคน สวัสดีค่ะ บุญมีขอบคุณนะคะ ขอบคุณ มากเลยค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจแม่อ้อยขอบคุณมากๆนะคะ FC บุญมี ขอบคุณนะคะ อ้ายสะเดาดีจ้า จากน้องนิดเด้อค่ะ จากน้องไอเดียทำกินค่ะ บุญมีจ๋าจากน้องไอเดียทำกินค่ะ อ้ายสะเดาสวัสดีครับ ผู้ใดน้อค่ะ แม่นไผน้อ คือมาอ่ำเก่งแท้น้อ บุญมี บุญมีเปลี่ยนมา เปลี่ยนมาตลอดเลยเนาะ ง่ายอยู่ง่าย จากน้องนิดนะคะ ไอเดียทำกินค่ะ บุญมีดีครับ น้องสะเราทักทายคุณอดุลเด้อค่ะ บอกแล้วตัวว่าเปลี่ยนเฮ็ดหยัง เปลี่ยนมาแบบใดก็จำได้ ไผน้อคุณอดุล <laughs> แม่นค่ะน้องนิดแม่นคุณอดุลค่ะ สวัสดีค่ะป้าเต่าแม่อ้อยสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะป้าเต่า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ไอเดียทำกินจากลูกนิสานะคะ นิสาดีค่ะ จากป้าเต่าค่ะ ขอบคุณนะคะป้าเต่าขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ป้าเต่าดีครับจากน้องสะเดาค่ะ สวัสดีค่ะอ้ายสะเดาจากลูกนิสาค่ะป้าเต่าดีค่ะ จากน้องไอเดียนะคะ ไอเดียดีจ้าจากป้าเต่าค่ะสวัสดีคุณกินง่ายอยู่ง่ายจากลูกนิสาค่ะ เพื่อนนิสา จากน้องโดมนะคะ น้องโดมขอบคุณค่ะขอบคุณน้องโดมนะคะ สะเดาสวัสดีค่ะจากป้าเต่าค่ะ สวัสดีค่ะแม่เพียรเพียรจากลูกนิสาค่ะแม่อ้อยจ๋าแม่อ้อยจ๋า เปลี่ยนมากจังซีก็จำได้เด้อค่ะ เปลี่ยนมาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณชอบกินอะไรครับ
สาคูกะทิสดจากคุณอดุลค่ะขอบคุณนะคะคุณอดุล ขอบคุณมากเลยค่ะ เพื่อนนิสา ว่างไหมมีอะไรจะคุยด้วย จากน้องโดมนะคะฮักข่อยแน่กดไลค์แล้วครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะบุญมี สวัสดีค่ะจากวัดเต่านะคะ จ้าเพื่อนโดม เพื่อนโดมมีอะไร จากลูกนิสานะคะ ลูกโดมสวัสดีจ้า จากแม่นิดค่ะไอเดียทำกินค่ะ อุ้มลูกอยู่เพื่อนโดม <laughs> จากลูกนิสาค่ะ คุณนิสาสวัสดีครับจากน้องสะดาวนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะน้องกระท่อมค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอโทษนะคะ เพื่อนนิสา ขอบ้านฟ้าได้ไหมจากลูกโดมค่ะ ป้าเต่า ดีครับ จากบุญมีนะคะคุณอดุลค่ะ ไอเดียทำกิน จังหวัดสุราษฎร์ <laughs> จากน้องกระท่อมค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ อ้ายกระท่อม จากลูกนิสาค่ะฮักอิหลีสวัสดีครับ จากน้องกระท่อมนะคะ ขอบคุณนะคะน้องเพียนเพียรขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องสาวเพียนเพียรค่ะน้องเล็กสวัสดีครับ จากคุณอดุลค่ะคุณบุญมีค่ะ ไป อุ่นกับข้าวสิลูก เพื่อนนิสาตอนกลางคืน ไลฟ์ตอน2 ทุ่มได้ ไหมครับ <laughs> จากน้องโดมนะคะขอบคุณนะคะน้องเพียนเพียน ขอบคุณนะคะน้องกระท่อมบุญมีสวัสดีครับ ป้าเต่าสวัสดีครับจากน้องกระท่อมค่ะ พี่สะดาวสวัสดีครับจากน้องกระท่อมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กินง่ายสวัสดีครับจากน้องกระท่อมค่ะ มักสาวรุ่นเอื้อยดีครับจากน้องสะดาวนะคะ สวัสดีครับแม่นิด จากน้องโดมค่ะ อ้ายกระท่อมสวัสดีครับ จากคุณอดุลนะคะ บุญมีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดวงตาหายเลย ที่อยู่ไม่เปิดดวงตาให้เลยค่ะ บุญมีจากน้อง ฮักอิหลีนะคะน้องโดมค่ะ ตาลาย ทักไม่ไหวแล้วขับรถอยู่ รักทุกคน รักทุกคนขอบคุณค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะคุณอดุลขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <coughs> พ่อกระท่อมจากน้องโดมค่ะ <laughs> หัวเราะ ขอบคุณนะคะขับขี่ปลอดภัยเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กำลังใจจากน้องกระท่อมนะคะเมื่อคืนเพื่อนก็ไลฟ์ตอน2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ เพื่อนโดมไม่เข้ามาหาเพื่อนนิสา เนี่ยค่ะลูกนิสาก็ไปอยู่นอกบ้าน นะเพื่อนนิสาคืนนี้ จะมานะ ไปเป็นกำลังใจให้ ลูกนิสาค่ะ โดมโดมโดมจัดไปแล้วอย่ากวนแม่ น้ำใสนะ <laughs> จากน้องสะเดาค่ะ <coughs> Thank you เพื่อนโดม กอดกอดมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะน้องสีกรุงขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสีกรุงค่ะ พี่สะเดา <laughs> จากลูกวิสาค่ะหัวเราะเลยค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสีกรุงค่ะขอบคุณมากค่ะ เยวเยวขอบคุณนะคะคุณอดุลขอบคุณมากเลยค่ะ ลูกนิสาทักทายน้องสีกรุงค่ะ ได้ข่าวน้องโดมชอบกวนแม่น้ำใส นิสา จากน้องสะเดาค่ะ นิสาสวัสดีจากน้องสีกรุงนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสีกรุงค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้โทรหาอาต้นหน่อยลูก อาต้นโทรมาโทรหาอาต้นหน่อย ขอบคุณนะคะลูกโดมพี่สะเดา คุณศรีกรุงสวัสดีจ้าจากน้องนิดค่ะ โทรหาต้นก่อนลูกอาต้นโทรหาแม่แป๊บหนึ่ง ไปคุยกันกับปู่
จ้าต้น จ้า ใช้ได้แล้วแต่ว่า ไม่ปกติมันไม่มีน้ำมันก็เลยไม่รู้ว่าก๊อกมันรั่วก๊อกข้างในบ้านมันรั่วน้ำไปได้ปกติ
มาแล้วมาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษทุกคนค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> ถึงใสแล้วบุ ไป คุยธุระบางหันค่ะ มาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แม่อ้อย สวัสดีค่ะ แม่อ้อยขาจากน้องเจ๊พรค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเจ๊พรนะคะ พี่สะเดาจากน้องเจ๊พรค่ะ เพื่อนนิสาเอานมให้พี่สะเดา <laughs> จากน้องโดมค่ะ น้องนิสาจากน้องเจ๊พรนะคะ พี่นิดจากน้องเจ๊พรค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊พร <laughs> จากลูกนิสาค่ะ คนซื่อบื้อเลิฟ11ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แต่ว่าอ่านหอดใส สวัสดีจ้านิสาจากคนซื่อบื้อค่ะ คนซื่อบื้อจากน้องเจ๊พรนะคะ เย้เย้ขอบคุณนะคะ น้องข้าวหอม ขอบคุณมากค่ะ เลิฟ13ขอบคุณน้องข้าวหอมค่ะ ข้าวหอม พรนะคะ เจ๊พรคนสวยดีครับ จากน้องสะเดาค่ะ เจ๊พรสวัสดีจ้าจากคนซื่อบื้อค่ะ สวัสดีเจ๊พร สวัสดีคนซื่อบื้อ สวัสดีคุณนิสา จากน้องข้าวหอมนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องข้าวหอมเลิฟ14ขอบคุณค่ะ น้องป้าออด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คนซื่อบื้อดีครับ จากน้องสะเดาค่ะ สวัสดีคุณนิ คุณสะเดา จากน้องข้าวหอมค่ะ ป้าออนจากน้องเกพรนะคะ ป้าออนค่ะจากน้องข้าวหอมค่ะ แม่อ้อยสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องป้าออนขอบคุณมากค่ะ ข้าวหอมดีครับ จากน้องสะเดาค่ะ ข้าวหอมคนมักล้อ จากคนซื่อบื้อค่ะ กำลังใจจากน้องสีกรุงนะคะกำลังใจจากน้องสาวค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องแม่สาวค่ะ ป้าออนดีครับ จากน้องสะเดาค่ะ เจ้าบ้าน คงเหนื่อยจอดไว้นะ <laughs> เนียนค่ะน้องข้าวหอม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะน้องข้าวหอมขอบคุณค่ะ น้องข้าวอ่อนทักทายน้องสีกรุงค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ แม่สาวคุณสีกรุงจากน้องข้าวหอมค่ะ แม่สาวคนสวยสวัสดีครับ จากน้องสะเดานะคะ คุณข้าวหอมสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนค่ะ สวัสดีจ้าข้าวหอมจากลูกนิสาค่ะ ป้าออนสวัสดีครับ จากน้องสีกรุงนะคะ อ้ายสะเดาสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณบุญมี ขอบคุณคุณอดุลนะคะ ไม่ต้องแอบค่ะมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าออน จากลูกนิสาค่ะ เอาที่ไหวนะคะแม่อ้อยน้องข้าวหอมก็
ใช่ก็คือทิ้งเลย
เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ อีก2 นาทีก็จะลงเอาแค่ไหวค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะน้องข้าวหอมขอบคุณน้องข้าวหอมหลายๆค่ะ น้องนิสาสวัสดีค่ะ ขึ้นพ่อ นี่แหละค่ะน้องข้าวหอมเอาเคลียร์นิดๆหน่อยๆค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณน้องข้าวหอมค่ะ ข้าวหอมสวัสดีครับ จากน้องสีกรุงค่ะ คุณบุญมีสวัสดีค่ะ คุณอดุลนะคะ น้องป้าออน บุญมีคือคุณอดุลค่ะ แม่สาวจ๋าสวัสดีค่ะ จากน้องป้าออนค่ะ แม่อ้อยขอบคุณนะคะ น้องน้อยแสงตะวันขอบคุณมากเลยค่ะ บุญมีดีครับ จากน้องสะเดานะ ขอบคุณมากค่ะ น้องสะเดา ฮักอิหลีพ่อเสถียร จากลูกโดมค่ะ ป้าออน จากน้องน้อยแสงตะวันค่ะ คนซื่อบื้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก ท่านนะคะ จาก น้องน้อยแสงตะวันนะคะ แม่ออนจากลูกโดมค่ะ ขอบคุณนะคะ เก๋ปอนขาสวัสดีค่ะ แม่อ้อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องหมาแมวยายน้องสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หมาแมวจากลูกลมนะคะป้าออนสวัสดีค่ะจากน้องหมาแมวนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณอดุล อ่านบ่จบเด้อค่ะขอโทษขออภัยค่ะ ขอบคุณทุกคนทุก กำลังใจเด้อค่ะอ่านบ่จบค่ะน้อง ขออนุญาตลงไลฟ์เนาะค่ะ ขอบคุณกำลังใจของพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อค่ะ ที่ให้แม่อ้อยขอบคุณหลายๆค่ะแม่อ้อยขอตัวขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญเด้อค่ะทุกๆคนขออนุญาตค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ